สวัสดีครับชาวราศีกันย์ คำทำนายประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ก่อนจะไปรับฟังการพยากรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเตือนเป็นกำลังใจให้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีกันย์มีความสำเร็จและก็มีโชคลาภนะครับ เนื่องจากการทำมุมของดาวพฤหัสจรกับอาทิตย์ของชาวกันนั่นเอง คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องความรักนะครับ บางรายพบรักจากการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือที่ทำงาน แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออาจมีคนเข้ามาพัวพันหลายคนจนสร้างปัญหาให้คุณได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบริหารเรื่องนี้ให้ดีๆ บางคู่ รักจริงจังนะครับ พัฒนาไปจนถึงขั้นแต่งงาน แต่ก็ต้องระวังการกระทบกระทั่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าการกระทบกระทั่งเนี่ยเพียงเล็กน้อยอาจจะกลายเป็นการทะเลาะกันรุนแรงบานปลายไปได้ นะครับ แล้วก็สถานภาพก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในที่สุด เรียกว่าเป็นช่วงที่ความรักของคุณสวิงสุดๆนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไม่ทันได้ตั้งตัว อย่าใช้อารมณ์เหนือเหตุผลนะครับ ใช้เหตุผลให้มากๆ ใครที่รอข่าวความเคลื่อนไหวอยู่นะครับ คุณจะได้รับข่าวที่คืบหน้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวกันได้รับอิทธิพลจากเรื่องราวต่างๆโดยทั่วไปนะครับ อันเป็นอิทธิพลของดาวพุธ ถ้ามองในด้านความรักก็ เป็นไปได้นะครับ ที่คุณจะเจอคนที่อ่อนวัย มีลักษณะเป็นเด็ก มีความคิดเป็นของตัวเองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อิทธิพลของดาวพลูโตที่ทำมุมกับลัคนาจรเนี่ยนะครับ ส่งผลโดยตรงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิดรอบๆตัวคุณ นะครับ ตั้งแต่อาจจะมีการย้ายที่ทำงานไปจนถึงการย้ายที่อยู่อาศัย อย่างน้อยก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบสังเกตได้เกิดขึ้นนะครับ เจ้าชะตาชาวราศีกันที่ทำงานประเภทการขยับขยายนะครับ พวกขยายสาขานะครับ เอาแผนเดิมๆหรือสินค้าบริการเดิมๆมาทำซ้ำขยายซ้ำแบบนี้นะครับ จะให้ผลดีนะครับในช่วงนี้ คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปะก็จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับ ถึงแม้ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่เจ้าชะตามีความกระหายที่จะทำงานอย่างมาก แต่ก็ต้องไต่ตรองเรื่องราวต่างๆอย่างรอบคอบก่อนลงมือทำนะครับ เนื่องจากดาวพุธแล้วก็ดาวอังคารจรเนี่ย ณ ขณะนี้ส่งอิทธิพลต่อตัวเจ้าชะตา มีผลทำให้ใจร้อนครับ แล้วก็มีความคิดแบบรุนแรงอ่ะ ไม่ยอมโอนอ่อนผ่อนตามให้ใครทั้งนั้นนะครับ มีโอกาสจะโดนวิพากษ์วิจารณ์สูง และทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับย่อมมาพร้อมกับความไม่แน่นอน แล้วก็ เกิดความไม่แน่ใจต่อสิ่งที่เปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมใหม่ๆผู้คนรอบข้างใหม่ๆ รวมไปถึงวิธีการใหม่ๆนะครับ จึงเป็นช่วงที่ต้องใช้สมองให้มากกว่าใจนะครับใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึก จึงจะเกิดความสำเร็จได้ ดาวจรทั้งดาวโพไซดอนดาวมฤตยูที่ทำมุมกับราหูจรณขณะนี้ ส่งอิทธิพลต่อการเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันกับการใช้ปัญญาความรู้นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างไม่ทันได้ตั้งตัวเลยล่ะครับตามอุปนิสัยของดาวมฤตยู นะครับ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่าเป็นช่วงที่ต้องใช้เหตุผลมากกว่าความรู้สึกนะครับเพราะสติปัญญาช่วงนี้ให้คุณกับคุณเป็นพิเศษ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ดาวแอดเมตอสจรที่เข้าไปทำมุมกับดาวมฤตยูนั้นย่อมทำให้การเปลี่ยนแปลงในลักษณะของการสิ้นสุดหรือการจบลงของบางสิ่งบางอย่างเพื่อก่อให้เกิดการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นได้นะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเตือนให้ อย่างไรก็ดี เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันย์ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ